เริ่มแล้วเหรอ
ใช่เริ่มแล้วนะ
โอเค
คะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
เรียบร้อยเลยค่ะน้อง
ฮะ
เรียบร้อยหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำแล้วค่ะ เงียบจัง
โอเค พี่น้ำหนึ่งยังอยู่กับเราเสมอ
ไม่ที่ theater ก็มีพี่เจนนิสนะ
พี่น้ำหนึ่งไม่พูดไม่จา
แต่ว่าพี่เจนนิสกลับมาหอแล้วนี่
ที่เขาขอตัวก็มีพี่สนิท
เมื่อตอนแรกมันอยู่ที่
theater ก็มี theater มีพี่เชอร์เอ้ยก็มีอยู่แล้ว
theater เว้ย
เออใช่ใช่ยังอยู่กับเราเสมอ
พี่เชอร์กับพี่แก้วอยู่ข้างบน
พี่หนึ่งดูเก่งๆนะ
อะไรนะ
บอกพี่น้ำหนึ่งดูเก่งๆนะ
ใครพูดอะ
คนกันเองค่ะพี่
เราต้องเก่งพี่เขาบอก ไลฟ์นะน้อง
รู้แล้วพี่
ไลฟ์นะน้อง
รู้แล้วพี่
ไลฟ์นะน้อง
พี่เสนาเหรอ
รู้แล้วพี่
หวัดดีรุ่นพี่ยังเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้ำหนึ่ง แต่งตัวคู่กันเลยเนี่ย
เขาอะไร
แต่งตัวกูก็
มีนะ
ไม่เหรอ
เอาไปไหน
เออ
อะไรไปไหน
สงสัยห้องข้างๆคือมีแน่ๆเลย
โปรเทคเสียง
เออทุกคนแบบตอน บ่ายๆซื้อข้าวแจมอะหนูหาประมาณฉันหาประมาณแบบ10 กว่ารอบอะ แบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันเช้าไง
รีวิวโซโคแจมรูเมอร์ซ้อมถึงเที่ยงคืน
เออใช่ทุกคน
ฉันเนี่ยแหละคนสุดสามคนสุดท้ายที่ซ้อมถึงเที่ยง
ฉันนี่แหละที่เป็นคนอื่น
ที่เป็นคนอื่นเที่ยงคืนครึ่งอะ
ไม่แบบรูเมอร์คือพวกเราซ้อมรูเมอร์กันหนักมาก
ฮะ
จริง
ส่งอะไรนะอ๋อตรง
ๆแบบ
อยากแบบอยากเซ็ตผมอะ
มันมีวันหนึ่งที่แบบว่าเก็บลายใช่ไหม
แต่ทำไม่เป็น
เก็บลายใช่ไหมทุกคน
<laughs> เฮ้ยลองทำดีกว่า
เราซ้อมกันตั้งแต่6 โมงป่ะวันนั้นหรือทุ่มหนึ่ง
เออ 6 โมง
เออนั่นแหละเราซ้อมกันตั้งแต่6 โมงยัน แล้วคุณนนท์ก็แบบว่าให้แบบจน
ซ้อมลีดซ้อมลีด
เออแบบซ้อมลีดอะทุกคนแบบให้เต้นจนกว่าจะเต้นได้
ลีดหมอม่วง
ก็เลยโมเน่กลับเที่ยงคืนแต่ว่า หนูกลับเร็วกว่าเพราะว่าหนูมีประชุมอย่างอื่นต่อ
เออใช่
แต่ว่าก็กลับ4 ทุ่มนะเพราะว่าประชุม4 ทุ่มพอดี
หนูแบบ
ไหนที่คุณนนท์เต้นอ่ะ
หนูผิดแบบจุดโง่ๆอะแบบว่า
ไม่เห็นเห็นเลย
แบบอย่างงี้ใช่ปะเธอก็เต้นผิดด้วย
แบบว่า อันไหน
ของจริงอะเต้นอย่างงี้อย่างเงี้ย แล้ว เต้นอย่างเงี้ยแล้วมือเธอก็อยู่อย่างเงี้ย
ขอโทษได้ปะล่ะ
นี่ใน story
อ๋อ
เธอบอกเลยเลิศเวอร์อะ
อยากให้มีคนถ่ายคลิปรูเมอร์ไว้ให้อะ
ฉันถ่ายเอาปะเดี๋ยวส่งให้
เอาอยากเห็นอะ
แม่ถ่ายให้ทั้งเพลงเลย
แม่ไม่โดนด่า
แล้วบอกว่าถ้าด่าก็มาด่าฉันละกัน
น้องคนนี้เต้นเบาไปค่ะ
ดูตัวแม่นี่ เขาเต้นคลีนมากอะ
มันเต้นยังไงอะ
ไม่รู้อะดูยากมาก
ยากป่ะเพลงนี้
เออ
ยาก
พี่แพมเป็น center ป่ะเพลงนี้เออน่ารักอะ
ใช่พี่มีบอกยาก
ไม่
จริงเหรอ
ไปกับเฟรมเหรอเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปจ้า
แต่เหมือนพี่เยอะ
ไปกินข้าวกับที่บ้านจ้า
เหมือนเธอไปกับพี่เฟรมกับแพนเค้กอะ
ให้เค้กคนละตึกเลยนะ
แต่ว่าแบบมันก็ rooftop มันแบบมันดำๆมันมืดๆเหมือนกันอะ
ไม่คือหนูอะ
โหดูเขาถ่ายรูปหนูน่าเกลียดว่ะ
ไปกับที่บ้านใช่ไหมแล้วหนูก็ เลื่อน story IG แล้วก็เจอเฟรมแล้วก็เฮ้ย แล้วก็หันไปร้านเดียวกันปะวะ
เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยเราก็ reply ไปหาเฟรมอ้าว
นี่เปิดดูเปให้ไปดู เจอรูปหนึ่ง
แต่ว่าคนละร้านนะทุกคนหนูไปกินกับที่บ้าน
นี่ เอ้ย
นี่ให้ทุกคนดู
สวย สวยออกเออซูม หนูชอบเปใส่ชุดนี้มาก
มันแบวเกินอ่ะ
แบบว่าหวานหวาน เห็นตั้งแต่วันลองชุดแหละ
ใน
ดูแบบพี่ป๊อปกับเฟรมเอ้ยพี่ป๊อปกับพี่มายู reply มาว่า ดัก shipper เวอร์แบบพูดคำเดียวกันเลยอะสองคนอะ
อยู่ห้องเดียวกันได้ไหม
ดักคอ shipper แล้วอยู่ห้องเดียวกันแบบพูดเหมือนกัน
ลูกคู่ไงลูกคู่
ไอจังน่ารักมากดูด้วยจัง
ใช่ไหม
โอ้ง่วงอ่ะ
เขามาขอฉันถ่ายรูปด้วย
อ๋อจ้า
อ๋อชื่อไอริจัง